คนโลกอนาคตอ่ะเขาไม่ฉีดกันแล้วล่ะ ไฮยา collagen เชยเขาฉีดอะไรกันรู้ปะสเต็มเซลล์และ fibroblast progenitor cell ค่ะ
ในคลิปนี้นะคะ จริงๆแล้วมันคือคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะ ที่ดรีมเล่าให้ฟังว่าทำไมผิวของเรามันแก่ลงด้วยสาเหตุที่ว่า
เหตุผลภายในปัจจัยร่างกายคนเรานะคะ มันไม่หยุดแก่ลงเลยค่ะ ความแก่นะคะ มันเกิดขึ้น ความเสื่อมมันเกิดขึ้น จึงทำให้เซลล์ต้นกำเนิดค่ะ ที่เราเรียกกันว่า mesenchymal stem cell หรือว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อไปเมื่อ 2017 ที่ผ่านมาว่าเป็น medicinal signaling cells ค่ะ แต่ว่าก็เรียกไม่ชินปากสักทีนะคะ เรียกสเต็มเซลล์ไปนั่นแหละค่ะ คือเซลล์ต้นกำเนิดตัวนี้นะคะมันเปรียบเทียบเหมือนว่าเป็นเงินมรดกค่ะ ที่ป๊าป๊าหม่าม้านะคะ เราฝากไว้ในธนาคารให้กับเราค่ะ สมมติว่าเราเป็นคนที่ขี้เกียจมากเลยค่ะ เราก็ไม่ไงอะกินแต่เงินมรดกแล้วกันไม่ทำงานนะคะ ไม่ทำงานมันก็มีแต่เอามาใช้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 ค่ะ ซึ่งเงินตรงนั้นอะมันก็จะร่อยหรอลงไปนะคะ จนสุดท้ายแล้วค่ะ แทบจะไม่มีเลย พอไม่มีเราก็กลายเป็นยาจกนะคะ สภาพของยาจกก็คือผอมซูบไม่มีตังกินข้าว โทรมมากน้ำไม่ได้อาบอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่มีบ้านอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือสภาวะที่ดิมจะเปรียบเทียบค่ะว่าสเต็มเซลล์ของเรานะคะ มันมีอยู่อย่างจำกัดไง ตอนแรกเกิดมาทุกคนได้ 100% หมดเลยค่ะ แต่พอเราอายุมากขึ้นค่ะ เราจะต้องเอาสเต็มเซลล์ตรงนี้ไปสร้างทั้งร่างกายเราหมดเลยค่ะ ไม่ใช่สร้างแค่เฉพาะผิวนะ มันแบ่งตัวไปเรื่อยๆเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปนะคะ แล้วก็สร้างเป็นจากเด็กเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ไง จนมันเหนื่อย พอมันเหนื่อยปั๊บมันก็หยุดสร้างไปซะงั้นแล้วมันก็ตายไปค่ะ ซึ่งลำดับของสเต็มเซลล์ในผิวของเรานะคะ มันจะต้องแบ่งแยกไปเป็นแบบนี้ค่ะ จาก MSC นะคะ Mesenchymal Stem Cell ก็คือเซลล์ที่แบ่งเก่งแต่แบ่งมั่ว ไปเป็น Progenitor Cell นะคะ เซลล์แบ่งไม่มั่วแต่แบ่งไม่เก่ง และก็ไปเป็น Mature Cell ค่ะ เซลล์โตเต็มวัยที่เรียกว่าเป็น Functional Cell คือเซลล์ทำงานตัวจริงในอวัยวะหรือเนื้อเยื่อนั้นๆแหละค่ะ ซึ่งในผิวของเราก็คือ Fibroblast นั่นเองค่ะ
ฟังแล้วงงไปย้อนฟังกันเองนะคะ เพราะว่านี่เป็น Stem Cell 101 EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ เรามีเกือบ 50 EP แล้วอะนะ ถ้าฟังเปิดคลิปนี้มาบังเอิญเปิดมาเจอคลิปแรกอะจะงงก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในคลาสที่เป็นระดับปานกลางแล้วนะคะ ไม่ใช่คลาส basic อีกแล้วค่ะ ใครเรียนตามเพื่อนไม่ทันนะคะ กลับไปเก็บตกกันเอาเองนะคะ
นี่กลับไปหัวข้อของเราค่ะว่าคนยุคต่อไปอ่ะเขาไม่มานั่งฉีดไฮยาไม่มานั่งฉีด collagen อะไรอย่างนี้แล้วนะคะ มันเชยเขาฉีดที่เซลล์เลยค่ะ เพราะอะไรค่ะ เพราะ collagen กับไฮยาเนี่ยนะคะ hyaluronic acid เนี่ยมันเป็นตัวดังค่ะที่ใส่ในพวกเครื่องสำอาง พวกอาหารเสริมหรือเสริมอาหารเนี่ยแหละค่ะใส่ลงไปจนเรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับมันดีแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้ว่านี่คือองค์ประกอบของผิว เราอ่ะจดจำมาจากโฆษณาไงว่าโอเค ถ้าผิวฉันแก่ตัวลงไอ้ของพวกนี้ค่ะ มันจะล่อยหลอนะคะ จนทำให้ผิวฉันน่ะ ย้วยหย่อนยานน่าเกลียดนะคะ มีฝ้ากระจุดด่างดำก็คือ skin quality ไม่ดีอะแต่ทั้งหมดนี้นะคะมันคือ product ค่ะ มันคือผลิตผลนะคะที่ได้มาจาก something อ่ะซึ่งเราจะมาโฟกัสกันนะคะว่า something ที่หมอดรีมพูดคืออะไรค่ะ โดยที่องค์ประกอบพวกคอลลาเจนและก็ไฮยาเนี่ยนะคะ มันแค่เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งค่ะขี้เล็บส่วนหนึ่งของผิวของเรานะคะ ซึ่งในผิวของคนเราก็จะมี dermis นะคะกับ epidermis ค่ะ ตัวชั้น epidermis คือชั้นหนังกำพร้าที่อยู่ข้างนอกค่ะ เอาเราโฟกัสไปที่ชั้น dermis เลยนะคะ ในชั้น dermis เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย extracellular matrix ค่ะ ก็คือเป็นองค์ประกอบของเนื้อผิวอะค่ะ ที่มันอยู่ภายนอกเซลล์ มันคืออะไรบ้าง 1. glycosaminoglycan ค่ะ เอ๊ะ ชื่อพูดชื่อนี้มันไม่คุ้นเลย แต่ถ้าดรีมพูดว่าไฮยาล่ะ อะ รู้จักขึ้นมาทันที เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นกลุ่มองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตนะคะ เชิงซ้อนค่ะ มาต่อๆกันรวมกันกับพวกกลุ่ม amino acid นะคะ ที่เป็นโปรตีนค่ะ ก็เป็นพูดง่ายๆคือเป็นโมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตผสมกับโปรตีนนะคะ ออกมาเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆ เนื้อเจลนะคะ ที่มันเป็น บางคนก็เปรียบเทียบว่ามันคือปูนอะที่อยู่ในผิวของเราเนี่ยนะคะ และก็กลุ่มคอลลาเจนคอลลาเจนนะคะ ที่เราบอกว่าโอ้ อยู่ในอาหารเสริมนะคะ จริงๆ มันไม่ใช่คอลลาเจนตัวเดียวค่ะ มีอีกตัวหนึ่งคืออิลาสตินนะคะ ไฟเบอร์ที่อยู่ในผิวของเราค่ะ แต่ในโฆษณาเขาไม่ค่อยพูดถึงอิลาสตินเท่าไหร่เลยนะคะพูดถึงแต่คอลลาเจนคอลลาเจนแต่จริงๆ มันมี 2 ตัวเลยนะคะ กลุ่ม 2 ตัวนี้นะคะ มันจัดเป็น supportive protein ค่ะ ก็คือโปรตีนที่มันมีโครงสร้างนะคะ เป็นเส้นโยงใยค่ะ เพื่อที่จะ support ไง คือทำให้ตัวเนื้อผิวนะคะ มันเป็นชั้นผิวได้ เมื่อกี้รีบบอกไปว่า glycosaminoglycan นะคะ หรือว่า hyaluronic acid เนี่ย องค์ประกอบคาร์โบไฮเดรตโปรตีนพวกนี้นะคะ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนเจลหรือปูนใช่ไหมล่ะคะ ไอตัวโครงสร้างของ supportive protein ที่เป็นเส้นๆ พวกนี้มันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนเหล็กค่ะ เหล็กอะไรล่ะ ก็คือเวลาเหมือนที่เราปูคอนกรีตไง มันจะต้องมีโครงสร้างเหล็กไปอยู่ถูกไหมเชื่อมให้มันเป็นโครงค่ะ แล้วก็เทปูนลงไปค่ะ นี่ไง กลุ่มของโปรตีนคอลลาเจนและอิลาสตินกับ hyaluronic acid ก็จะเปรียบเสมือนกับเส้นเหล็กกับปูนค่ะ ที่ทำคอนกรีตขึ้นมาทำให้ผิวเราคงรูปนะคะ เป็นผิวสวยๆ เป็นชั้นแน่นๆ firm ๆ มี elasticity ที่ดีนะคะ และก็มีความเรียบเนียนที่ดีค่ะ ก็ skin texture รวมไปถึง pigmentation ค่ะ ที่มันดูทำให้แสงตกกระทบแล้ว reflect ไปแบบเสมอๆกัน ทั้งหมดนี้มันคือองค์ประกอบของเนื้อในผิวของเราค่ะ และที่ดรีมบอกไปว่าจริงๆเนี่ยชื่อต่างๆ นานาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะมันคือผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะคะ ที่มันถูกสร้างขึ้นมาค่ะ จากอะไร ก็คือนี่ไง fibroblast ค่ะ มันคือเซลล์ค่ะ เหมือนตามชื่อคลิปเราเลยนะคะว่าคนในโลกอนาคตอ่ะเขาจะไม่ฉีดไอ้พวกคอลลาเจนอะไรพวกนี้แล้ว เพราะว่าถ้าให้เขาฉีด product อะค่ะ เหมือนที่ยุคเราฉีดเนี่ยค่ะ คอลลาเจนลงไป ฉีดตัวไฮยาลงไปค่ะ มันก็เหมือนเราเอา product ผลิตภัณฑ์นะคะมาเติมเอาเติมเอาเติมเอา เสื่อมลงอีกหายไปอีกพร่องไปอีกก็เอามาเติมอีกเติมอีกอะค่ะ มันก็จะทำให้ เหมือนเราวิ่งไล่จับอะค่ะ วิ่งไม่ทันสักทีนะคะ เพราะว่าเซลล์อะค่ะ ที่มันเป็นตัวสร้างตัวเนี้ยมันเสื่อมโทรมไปทุกๆวันก็เลยทำให้ผลิตของพวกเนี้ยน้อยลง แต่เราก็ดันจะไปเติม supply แต่ของอะค่ะ ของมันเข้าไปเติมมันเข้าไปค่ะ แต่เซลล์ที่เสื่อมก็เสื่อมลงเสื่อมลงอะค่ะ ไม่ได้แก้ไขอะไรที่ตัวเซลล์เลยค่ะ แค่เติมของเข้าไปทดแทนในส่วนที่ขาดเฉยๆ แต่การแพทย์ในอนาคตค่ะ เราจะมองอะไรไปในที่เรื่องของ cellular มากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็น molecular มากขึ้นค่ะ คือในอยู่ในส่วนระดับย่อยระดับเซลล์อะไปถึง DNA ค่ะ ที่อยู่ในหมวดหมู่ของ precision medicine ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการแพทย์ที่แบบเขาเรียกว่าการแพทย์แม่นยำอะค่ะ เขาจะลงไปถึงขนาดตัดแต่งทาง DNA พันธุกรรมอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งโอเค อันเนี้ยเราพักไว้ก่อน เพราะว่าเป็นแพทย์อีกแขนงหนึ่งแล้วนะคะ ที่ไม่ใช่เรื่องที่เรากำลังพูดอยู่ค่ะ แต่เนี่ยแหละมันคืองานของการแพทย์อนาคตที่กำลังจะใกล้ถึงอันนี้มากๆเลยนะคะ โดยที่เขาจะบอกว่าเขาจะไม่ไปฉีดแล้วไฮยาแล้วก็ไอตัวคอลลาเจนเนี่ยแต่เขาจะไปโฟกัสกันที่เรื่องของเซลล์ค่ะ ก็คือไปฉีดไอตัวเซลล์อะค่ะ ที่เป็นตัวตั้งต้นผลิต glycosaminoglycan เลย ที่มันสร้างคอลลาเจนที่มันสร้างอิลาสติน ตัวต้นตอมาเลยค่ะ มันก็คือไฟโบรบลาสค่ะ ก็จะเปรียบเสมือนว่าเราไปยกโรงงานค่ะ เอามาตั้งใหม่เลยค่ะ เป็นโรงงานนิคมอุตสาหกรรมใหม่เลยค่ะ ถ้าฉีดคอลลาเจนฉีดไฮยาอะไรลงไปอ่ะ ฉีดไปแล้วใช้หมดแล้วคือใช้หมดเลยนะคะ เซลล์มันก็ที่ยังเสื่อมอยู่ มันก็จะยังผลิตแบบร่อยหรอ แต่ถ้าเราเอาเซลล์ไปตั้งรกรากใหม่เลยค่ะ เป็นเหมือนตั้งโรงงานนิคมอุตสาหกรรมใหม่เลยค่ะ คราวนี้มันก็จะผลิตไอ้พวกคอลลาเจนไฮยา อิลาสตินได้ใหม่ๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเซลล์มันจะตายไปนะคะ นี่คือไอเดียของการแพทย์ยุคในอนาคตค่ะ เราจะไม่แก้ไขที่ปลายเหตุค่ะ แต่เราจะแก้ไขที่ต้นเหตุค่ะ สาเหตุของความเสื่อมอันแท้จริง